สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มีนา Channel พาเพื่อนๆมาพบกับต้นไม้ชนิดหนึ่งที่โดนปุ๋ยมากเกินไปนะคะ การที่เราใส่ปุ๋ยบำรุงเขานะคะมีนา Channel เพิ่งใส่ไปเมื่อวานค่ะ ก็คือสูตร 16 16 16 นะคะเพื่อนๆลักษณะนี้ค่ะ โดนปุ๋ยมากเกินไปนะคะ วิธีแก้ก็ไม่ยากนะคะเพื่อนๆ คือเดี๋ยวเราก็จะมาตัดกิ่งที่เขาเฉาอะค่ะ เห็นไหมคะ ใบเขาก็จะเป็นแบบลักษณะนี้เลย ต้นนี้ก็คือต้นเข็มอินเดียนั่นเองนะคะ เสียดายมากเลย นี่นะคะ คือเดี๋ยวเราก็จะต้องมาลดน้ำเขาค่ะ ลดแบบให้ชุ่มเลยค่ะ ลดแบบให้เยอะๆเลยนะคะ ซึ่งพอเราลดเยอะๆเนี่ยค่ะ ก็จะชะล้างปุ๋ยไป เพราะว่าปุ๋ยเราอาจจะใส่เยอะไปนิดนึงนะคะ จริงๆคืออาจจะพลั้งมือไปหน่อยค่ะ จริงๆกระถางเท่านี้ก็สักประมาณสัก 4-5 เม็ดก็พอนะคะ เราก็อาจจะใส่เยอะไปนิดนึง เดี๋ยวจะต้องแก้ไขนะคะ การใช้ปุ๋ยเคมีเพื่อนๆก็ต้องระวังนิดนึงนะคะ เนี่ยค่ะ บางทีเราพลั้งมือพลั้งเผลอนะคะ ต้นไม้ก็จะเป็นเช่นนี้ได้ แล้วก็ปุ๋ยเคมีอะค่ะ เวลาเราใส่ปุ๊บใช่ไหมคะ เราจะต้องราดรดเขาให้เขาละลายไปเลยทันที บางทีเรารดน้ำไม่ถึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ น้องเขาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เมื่อวานเขายังสวยแบบนู้นอยู่เลยนะคะ เพื่อนๆค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ ต้นเนี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวโพสให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะ เมื่อวานน้องยังเป็นแบบนี้อยู่เลยนะคะ วันนี้น้องเป็นแบบนี้แล้วนะคะ น้องเป็นแบบนี้แล้ววันนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาแก้ไขกันนะคะ ก็เดี๋ยวมีนา Channel จะรดน้ำค่ะให้ชุ่มเลยนะคะ แล้วก็ลิฟกิ่งที่เขา เฉาอะนะคะออกนะคะ เพื่อที่จะเป็นลักษณะของการแก้ไขปัญหาเขาด้วยค่ะเพื่อนๆ ถ้าสมมติว่าต้นไม้นะคะ มีปัญหาค่ะเพื่อนๆลองหนึ่งนะคะ ถ้าเราไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะค่ะ ลองเปลี่ยนกระถางดู เพราะว่าหน้านี้ค่ะมีนา Channel ลองเปลี่ยนกระถางต้นไม้ดูอะค่ะ จะเห็นว่ามีมดค่ะเพื่อนๆ มีมดอยู่ในกระถางต้นไม้เต็มไปหมดเลยนะคะ มดมาทำรัง เพราะว่าช่วงนี้มีฝนตกเนาะนะคะ ถ้ามีมดมาทำรังอะค่ะ บางทีก็อาจจะทำให้เกิดความเสียหายกับต้นไม้ได้นะคะ พอมีมดเราก็จะมีเพลี้ยแป้งนะคะ ก็จะมาพร้อมกันเลยนะคะ อันนี้เป็นข้อหลักๆสำหรับมือใหม่อย่างเรานะคะ ที่เล่นต้นไม้ แต่ว่ามือใหม่ที่สูญเสียต้นไม้ไปเยอะจนรู้แล้วว่าจะต้องทำอย่างไรนะคะ เริ่มแก้ไขเป็นนะคะ ข้อผิดพลาดก็นำพามาซึ่งความสำเร็จในอนาคตเหมือนกันนะคะ ก็เช่นเดียวกับชีวิตคนเราเนาะ เดินผิดพลาดได้ท้อได้ แต่ไม่ถอยนะคะ แก้ไขปัญหากันต่อไปค่ะ วันนี้มีนา Channel ลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ